หนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกวิทยาศาสตร์เลยนะครับ ก็คือคำถามที่ว่าชีวิตมันเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาสวมบทเป็นนักสืบ แล้วค่อยๆ ตามรอยหาคำตอบของเรื่องนี้กันครับ คือการไขปริศนานี้นะครับ มันก็เหมือนกับการสืบสวนคดีเลย แล้วการสืบสวนทุกครั้งเนี่ยก็ต้องเริ่มจากที่เกิดเหตุ ซึ่งในที่นี้ก็คือโลกของเราในยุคแรกเริ่มเลยครับ ลองนึกภาพดาวเคราะห์ที่ร้อนระอุ ถูกอุกกาบาตถล่มตลอดเวลา แล้วก็ยังไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตเลย นี่คือคำถามสำคัญที่สุดของการสืบสวนครั้งนี้เลยครับว่า สิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนมากๆเนี่ย มันเกิดขึ้นจากสิ่งไม่มีชีวิตได้ยังไง ถ้าใช้ศัพท์วิทยาศาสตร์ เราจะเรียกปริศนานี้ว่า abiogenesis ครับ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายนักวิทยาศาสตร์มาหลายยุคหลายสมัยเลยล่ะครับ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจสุดๆ ก็คือช่องว่างขนาดใหญ่ในบันทึกหลักฐานครับ คือเรามีโลกที่เพิ่งเกิดเมื่อ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อน แล้วก็มีหลักฐานของสิ่งมีชีวิตชิ้นแรกสุดเมื่อ สามพันห้าร้อย ล้านปีก่อน แต่ระหว่างนั้นคือช่วงเวลาเกือบ หนึ่งพัน ล้านปีที่หลักฐานมันหายไป มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาสำคัญนั้นกันแน่ ที่จริงแล้วนะคะ ปัญหามันซับซ้อนกว่านั้นอีก เพราะว่าแค่การจะนิยามคำว่าชีวิตเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ตัวอย่างชัดๆ ก็คือไวรัสไงครับ มันเหมือนอยู่กึ่งกลางระหว่างสิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิต ทำให้เส้นแบ่งของปริศนานี้มันดูเบลอๆไปหมดเลย เอาละครับ ขั้นตอนแรกของการสืบสวนของเราก็คือ ต้องระบุส่วนผสมพื้นฐานที่จำเป็นต่อการสร้างชีวิตให้ได้ก่อน เรามาดูกันดีกว่าครับว่าต้องมีอะไรบ้าง หนึ่งในทฤษฎีแรก ๆ ที่ดังมาก ๆ เลยก็คือ ซุปแห่งบรรพกาลหรือ primordial soup ครับ ลองจินตนาการถึงมหาสมุทรในยุคโบราณ ที่เต็มไปด้วยสารเคมีต่างๆ เหมือนหม้อซุปขนาดยักษ์เลย พอได้รับพลังงานจากธรรมชาติเข้าไป มันอาจจะทำให้ส่วนผสมพื้นฐานของชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นมาเองได้ ซึ่งมีนักวิทยาศาสตร์ที่ลองเอาแนวคิดนี้ไปทำการทดลองที่น่าทึ่งมาก ๆ ด้วยครับ นี่คือการทดลองของมิลเลอร์ยูรีครับ คือพวกเขาสร้างโลกยุคดึกดำบรรพ์จำลองขึ้นมาในห้องแลบเลย มีทั้งบรรยากาศ มีมหาสมุทร แล้วก็มีฟ้าผ่าจำลองด้วย เพื่อจะดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับส่วนผสมสารเคมีพวกนั้น แล้วผลลัพธ์ที่ได้ออกมานั่นเหรอครับ น่าประหลาดใจมาก คือภายในเวลาแค่สัปดาห์เดียว ของเหลวในขวดทดลองเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดง เพราะมันเกิดการก่อตัวของกรดอะมิโน ที่เป็นส่วนประกอบพื้นฐานของโปรตีน ขึ้นมาเองเลย นี่เป็นการพิสูจน์ครั้งสำคัญเลยนะครับ ว่าโมเลกุลอินทรีย์สามารถเกิดขึ้นจากสสารอนินทรีย์ได้จริง ๆ ถ้ามีสภาวะที่เหมาะสม โอเคครับ พอเราได้ส่วนผสมแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วประกายไฟที่จะเอาส่วนผสมพวกนั้น มารวมกันจนเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันมาจากไหน เรามีผู้ต้องสงสัยหลักอยู่ สาม รายด้วยกัน ผู้ต้องสงสัยหลักของเรามี สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือ ซุปแห่งบรรพกาลนี่แหละ ที่เกิดในบ่อน้ำตื้นๆ แล้วได้พลังงานจากฟ้าผ่ากับแสงอาทิตย์ กลุ่มที่ สอง คือแพนสเปอร์เมียที่เสนอว่าส่วนประกอบสำคัญพวกนี้มาจากอวกาศเลย ไม่ได้เกิดบนโลก และกลุ่มสุดท้ายคือ ปล่องน้ำพุร้อนใต้ทะเลลึก ที่ใช้พลังงานเคมีเป็นตัวจุดประกาย ทฤษฎีแพนสเปอร์เมียนี่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ เพราะมันบอกว่าส่วนประกอบของชีวิตเนี่ยมาจากนอกโลกเลย นักวิทยาศาสตร์ก็ไปเจอสารอินทรีย์บนอุกกาบาตจริง ๆ ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็มีความเป็นไปได้ว่า การที่โลกโดนอุกกาบาตชนกระหน่ำในอดีต อาจจะเป็นการนำพาสิ่งจำเป็นต่อชีวิตมาสู่โลกของเราก็ได้ ส่วนทฤษฎีปล่องน้ำพุร้อนใต้ทะเล ข้อดีของมันก็คือ มันเป็นแหล่งพลังงานที่เสถียรมาก แล้วก็ปลอดภัยจากหายนะบนพื้นผิวโลกด้วย แต่มันก็มีจุดอ่อนสำคัญเหมือนกันครับ อย่างที่นักวิจัยแจ็คซอสแตกชี้ไว้เลยว่า ปฏิกิริยาเคมีสำคัญหลาย ๆ ขั้นตอนในการสร้างโมเลกุลของชีวิตเนี่ย มันต้องการรังสี ยู วี จากดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดขึ้นใต้ทะเลลึกขนาดนั้น เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของคดีนี้กันดีกว่า นั่นคือการไขปัญหาคลาสสิกที่ว่า อะไรเกิดก่อนกัน ระหว่างไก่กับไข่ แต่คราวนี้เป็นเวอร์ชั่นชีววิทยาครับ ปัญหานั้นก็คือ ดี เอ็น เอ กับโปรตีนครับ คือ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันเหมือนพิมพ์เขียว แต่ต้องใช้โปรตีนในการอ่านและสร้างสิ่งต่างๆ ในขณะที่โปรตีนเป็นคนลงมือทำงาน แต่การจะสร้างโปรตีนได้ก็ต้องมีพิมพ์เขียวจาก ดี เอ็น เอ แล้วตกลงอะไรมันเกิดก่อนกันแน่ และนี่คือคำตอบที่สวยงามมาก ๆ ของปัญหานี้ครับ สมมุติฐานที่เรียกว่า โลกแห่ง อาร์ เอ็น เอ แนวคิดนี้เสนอว่า ก่อนที่จะมี ดี เอ็น เอ และโปรตีน มันอาจจะมีโมเลกุลชนิดหนึ่งที่ทำได้ทุกอย่างในตัวเดียว นั่นก็คือ อาร์ เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ ครับ อาร์ เอ็น เอ นี่มันสุดยอดมากเลยนะครับ คือมันเป็นทั้งพิมพ์เขียวและคนงานในโมเลกุลเดียวกันเลย มันสามารถเก็บข้อมูลพันธุกรรมได้ แล้วในขณะเดียวกันก็สามารถเร่งปฏิกิริยาเคมีเพื่อสร้างตัวเอง แล้วก็สร้างโมเลกุลอื่น ๆ ที่จำเป็นได้ด้วยทำให้มันกลายเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งสำหรับสิ่งมีชีวิตรูปแบบแรกที่จำลองตัวเองได้เลยครับ จากคำถามว่าชีวิตเกิดขึ้นอย่างไร ตอนนี้เราจะมาดูกันว่า แล้วใครคือบรรพบุรุษร่วมกันของทุกชีวิตบนโลกในปัจจุบัน ขอแนะนำให้รู้จักกับลูคาหรือ Last Universal Common Ancestor ครับ ต้องบอกก่อนว่าลูคาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตตัวแรกสุดนะครับ แต่เป็นบรรพบุรุษร่วมกันตัวล่าสุดของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน เปรียบไปก็เหมือนรากของต้นไม้แห่งชีวิตทั้งหมดนั่นเอง จากการวิเคราะห์ทางพันธุกรรมนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็คาดกันว่าลูก้าเนี่ยน่าจะมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ สี่พัน ล้านปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เก่าแก่มากๆ ในประวัติศาสตร์ของโลกเราเลย เราอาจจะไม่มีฟอสซิลของลูก้านะครับ แต่เราสามารถสร้างภาพของมันขึ้นมาได้ จากการศึกษายีนที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดในปัจจุบันมีร่วมกันทำให้เราพอจะสันนิษฐานได้ว่ามันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว อาศัยในที่ร้อนจัด ไม่ต้องการออกซิเจน แต่ก็มีความซับซ้อนพอที่จะเป็นต้นกำเนิดของทุกชีวิตที่ตามมาได้ครับ และนี่คือแนวคิดที่คาร์ล โวส นักจุลชีววิทยาผู้บุกเบิก อธิบายไว้ได้สุดยอดมาก เขาเสนอว่าลูก้าอาจจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแค่ตัวเดียวนะครับ แต่อาจจะเป็นเหมือนชุมชนของเซลล์ยุคแรกเริ่ม ที่แลกเปลี่ยนสารพันธุกรรมกันอย่างอิสระ เป็นรากฐานร่วมกันของทุกสิ่งเลย การสืบสวนของเราก็ใกล้จะปิดคดีลงแล้วครับ แต่ในโลกของวิทยาศาสตร์เนี่ย คดีนี้ยังไม่ถึงที่สุดนะ เพราะว่าทุกวันนี้เราก็ยังคงค้นพบเบาะแสใหม่ๆ กันอยู่ตลอดเวลา นี่คือข้อสรุปที่น่าทึ่งมากนะครับ คือชีวิตอาจจะไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วสำเร็จเลย แต่อาจจะเป็นผลลัพธ์ของการลองผิดลองถูกนับครั้งไม่ถ้วนในระดับจักรวาล ก่อนที่สายเลือดของเรา สายเลือดที่นำมาสู่ทุกชีวิตในวันนี้ จะสามารถหยั่งรากลงได้สำเร็จในที่สุด และนั่นก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ การไขปริศนานี้มันไม่ใช่แค่การมองย้อนอดีตของโลกเราเท่านั้น แต่มันคือการมองออกไปยังความเป็นไปได้อันไร้ที่สิ้นสุดของจักรวาล และทิ้งคำถามไว้ให้เราขบคิดกันต่อว่า ถ้ามันเคยเกิดขึ้นที่นี่ได้ทำไมมันจะเกิดขึ้นที่อื่นอีกไม่ได้ล่ะ